สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเดิมกับช่อง เอส พี Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ ที่จะมาเปลี่ยนยางกับทางร้านนะคะ เป็น Toyota TIGER นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูยางกันนะคะ ว่าเป็นยางอะไรนะคะ ค่ะสำหรับ Toyota นะคะ ตัว TIGER นะคะ ก็จะใส่ยางเป็นตัวยาง บี เอฟ นะคะ ไซส์ สามสิบเอ็ด แล้วก็คูณ สิบจุดห้า นะคะ อาร์ สิบห้า นะคะ เป็นตัวยาง all terrain นะคะ เค โอ ทู นะคะ ตัวนี้เป็นดอก เอ ที นะคะ สายลุยนะคะ ขอแนะนำเป็นตัว บี เอฟ นะคะ เค โอ ทู เลยนะคะ หน้ายางก็จะเป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะ นี่นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวหนังสือสีดำนะคะ แล้วแต่ลูกค้าว่าจะเอาเป็นด้านไหนออกนะคะ สีดำหรือสีขาวนะคะ Toyota TIGER นะคะ ที่ใส่ยาง บี เอฟ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือหน้ายางนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็แก้มยางเป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะสำหรับ บี เอฟ ตัว สามสิบเอ็ดคูณสิบจุดห้า นะคะ อาร์ สิบห้า ตัว เค โอ ทู ค่ะ เป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะ อันนี้ก็มีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ มีสลับยางส่งล้อนะคะ เติมลมไนโตรเจนฟรีตลอดนะคะ อันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะสำหรับ Toyota TIGER นะคะ ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้านเรานะคะ สวัสดีค่ะ